พามาเบิงสวนครัวบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเนาะค่ะ สวนครัวน้อยๆแต่มีผักบักหลายอย่างเลยค่ะ ก็สิมีกระถางผักแป้น กระถางผักแป้นใส่กระถางอย่างงามเด้อค่ะเนี่ย มีผักซี่หอม มีผักสะระแหน่ขึ้นฉ่าย ผักลิ้นปี่ ผักกะแยง แล้วก็สิมีใบขิงที่ใส่ลาบเนาะค่ะ แล้วก็สิมีผักหอม ผักหอม แล้วก็สิมีใบหูเสือ ผักใบแมงลักเนาะค่ะ แล้วก็สิมีกระเจียวหวานค่ะ กระเจียวหวาน ใบกะเพรา กระชายค่ะ ต้นกระชาย แล้วก็มีมะกอกน้ำ มีผักกาดดอก มีต้นแช่ ต้นแช่ แล้วก็มีผักหอมค่ะ มีผักหอม มีอึทือ มีหลายอย่างค่ะ ไล่บ่ทันได้ครบค่ะ มีบักหลายอย่างเลยพุ้นน่ะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก่อน